World Snooker Championship สุดยอดการแข่งขันสอยคิวระดับโลก World Snooker Championship คือรายการแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่ครูซิเบิลเธียเตอร์ เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ ถือเป็นหนึ่งในสามรายการใหญ่ของสนุกเกอร์ที่เรียกว่า Triple Crown การแข่งขันครั้งแรกจัดขึ้นในปี 1927 โดยโจ เดวิส เป็นแชมป์คนแรกครองแชมป์ถึง 15 สมัยติดต่อกัน รูปแบบการแข่งขันมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง แต่ยังคงเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด กติกาพื้นฐานของสนุกเกอร์ คือการแทงลูกขาวให้กระทบลูกสีต่างๆ ลงหลุม โดยมีคะแนนแตกต่างกันไป ผู้เล่นต้องวางแผนการแทงอย่างแม่นยำ เพื่อทำคะแนนให้ได้มากที่สุด และเอาชนะคู่แข่ง การแข่งขันใช้ระบบน็อกเอาท์ผู้เล่นสองคน จะผลัดกันแทงจนกว่าจะมีคนทำคะแนนได้มากกว่าในแต่ละเฟรม ผู้ที่ชนะจำนวนเฟรมตามที่กำหนดก่อน จะเป็นผู้ชนะในแมตช์นั้น ครูซิเบิลเธียเตอร์กลายเป็นสัญลักษณ์ของสนุกเกอร์ชิงแชมป์โลก ตั้งแต่ปี 1977 สนามแห่งนี้ได้ต้อนรับสุดยอดนักสนุกเกอร์จากทั่วโลก สร้างความทรงจำอันน่าประทับใจมากมาย สตีฟ เดวิส เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สนุกเกอร์ คว้าแชมป์โลก 6 สมัยในยุค 80 สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการสนุกเกอร์ สตีเฟน เฮนดรี นักสนุกเกอร์ ชาวสกอต สร้างสถิติคว้าแชมป์โลก 7 สมัย ถือเป็นผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุค 90 ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันและแม่นยำ รอนนี่โอ ซัลลิแวน หรือ เดอะร็อกเก็ต คือขวัญใจแฟนสนุกเกอร์ ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็วและน่าตื่นเต้น คว้าแชมป์โลกไปครองหลายสมัย และยังคงเป็นผู้เล่นแถวหน้า นอกจากผู้เล่นชาวอังกฤษและสกอตแลนด์แล้ว ยังมีผู้เล่นจากทั่วโลกที่ประสบความสำเร็จใน World Snooker Championship แสดงให้เห็นถึงความนิยมของกีฬาสนุกเกอร์ในระดับสากล การทำ Maximum Break 147 แต้ม คือความสำเร็จสูงสุดในการเล่นสนุกเกอร์ การได้เห็นนักกีฬาทำ Maximum Break ในการแข่งขันระดับโลก สร้างความตื่นเต้นและประทับใจให้กับผู้ชมอย่างมาก การแข่งขัน World Snooker Championship ไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขันกีฬา แต่ยังเป็นเทศกาลที่แฟนสนุกเกอร์จากทั่วโลกมารวมตัวกันเพื่อร่วมชมและเชียร์นักกีฬาที่ตนชื่นชอบ การถ่ายทอดสดการแข่งขันไปยังทั่วโลกทำให้ World Snooker Championship กลายเป็นรายการกีฬายอดนิยมที่มีผู้ชมติดตามจำนวนมาก สร้างรายได้ให้กับผู้เล่นและวงการสนุกเกอร์ การฝึกฝนอย่างหนักความมุ่งมั่นและจิตใจที่แข็งแกร่ง คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้นักสนุกเกอร์ประสบความสำเร็จในการแข่งขันระดับโลก การเป็นแชมป์โลกต้องอาศัยความสามารถและความทุ่มเทอย่างมาก World Snooker Championship ยังคงเป็นรายการแข่งขันที่ทรงเกียรติ และได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ และแฟนกีฬาสนุกเกอร์ทั่วโลก ในอนาคตคาดว่า World Snooker Championship จะยังคงพัฒนาต่อไป โดยมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับชม และทำให้การแข่งขันมีความน่าสนใจยิ่งขึ้น